นี่นะคะเป็นทางไปโรงเรียนนะคะ
วันนี้เรียกได้เลยว่าเรามีของรางวัลมากมายเลยนะคะ แจกไม่หมดเราจะไม่เอากลับบ้านเลยเราจะแจกกันมาอ้าวนางฟ้านี่ใจดีเกินเหตุ ได้อีกแล้ว อ่ารอบนี้อ่า
หันมาทางนี้หันมาทางนี้
หันมาทางนี้มามาคู่คู่แรกมาก่อน
อ้าวชนะ
ใครชนะ อ่าใครชนะมาอยู่ตรงนี้ก่อนอ่าใครแพ้เอาขนมกลับไปก่อนใครแพ้อ่ะ
มาเลยค่ะ
อ่าใครแพ้เอาไปก่อนอ้าว
โอ้ย ยังยังยัง
One, two, three, come on!
คุณช่วยหน่อยได้ไหม Subscribe ให้หนูสักที เปิด YouTube เมื่อไรกดแชร์กดไลค์ไปที่เวกัส วี กด Subscribe ที่ที่ช่องอะไรนะเวกัสทีวี ด้วยนะคะ
ด้วยนะคะ
วันนี้คุณแม่ขวัญข้าวกับน้องเวกัสนะคะเราจะเดินทางไปโรงเรียนแม่แพน้อยอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนกันนะคะซึ่งจะไปร่วมกิจกรรมนะคะกับหลวงตาของหนูเวกัสค่ะซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดทุ่งเสลี่ยมนะคะ กิจกรรมโครงการสานฝันปันน้ำใจครั้งที่ สิบแปด นะคะร่วมสร้างอาคารเรียนพร้อมทั้งจัดกิจกรรมวันเด็กย้อนหลังให้กับเด็กๆนะคะซึ่งเนื่องจากในช่วงวันเด็กเราติดสถานการณ์โควิดกันค่ะไปชมกันเลยค่ะ
ในการสานฝันปันน้ำใจปีที่ สิบแปด ณ โรงเรียนบ้านแม่แพน้อยวันที่ หก ที่ เจ็ด มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันนี้ โครงการสานฝันปันน้ำใจเป็นกิจกรรมของคณะ พระสงฆ์ ที่เป็นสหธรรมิก
เข้าแถวเข้าแถวเข้าแถวก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะแจกอมยิ้มนะคะโอเคค่ะสาวสวยทำไมน่ารักจังเลยอยู่ชั้นเลยนะคะ
แจกคู่กันเลย
ปหนึ่งนะคะ เอาอะไร ได้สองใช่ไหมโอเคเอายูนิคอร์นไปอีกหนึ่งตัวค่ะ มาเลยจ้า อาซ่อนซ่อนซ่อนไม่ซ่อนข้างหลังค่ะเอออ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เอาอะไรดีเดี๋ยวอย่าเพิ่งเฉลยนะเอาอะไรดีเอารถปอร์เช เลยนะคะด้านไหนเอาเปิด อ่ะว้าวมีเปลี่ยนใจด้วยนะคะอาสาวสวย เอาเอาเอามือไปข้างหลังเอามือไปข้างหลังเออ เออเอาค่ะ
กำสองมือเลยลูก
ทำไมเก่งกันจังเลยเนี่ย
เอาเปลี่ยนข้างหลังเปลี่ยนข้างหลัง
อ่ะเอาซ่อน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 ข้างหลังก่อนเอาซ่อนข้างหลังก่อนอ่ะเดี๋ยวพี่คนสวยอ่ะถ้าเลือกได้เดี๋ยวให้พวงกุญแจเลยนะคะ เอาค่ะเอาข้างไหนดีจ๊ะ เปิดออกมา ว้าวทำไมเลือกถูกกันหมดเลยเนี่ยนางฟ้าใจดีจังเลยอ่ะพี่ไปซ่อนข้างหลังกัน เอาอะไรดีครับเอาอะไรดีครับ อ่ะ อ่ะถ้าเลือกถ้าเลือกเหรียญถูกยังนะต้องเลือกในมือให้ถูกก่อนจะได้รถคันนี้อ่ะเอาด้านไหนคะ ไม่เป็นไรชี้ชี้ชี้เอา
เลือกไม่ได้ เล่นก่อนลูกเล่นก่อน
ก่อนเอาด้านไหนครับ
เล่นเกมก่อน
เล่นเกมก่อนไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวเราเป็นนางฟ้า ว้าวได้จริงๆด้วยอ่ะลูกอ่ะอ่ะอ่ะ เอาไหนเอาไหน อ่าโอเคโอเคโอเคไม่เป็นไรครับ อ่า เอาด้วยดีนะ อ่า เอาหนูไม่ถือยังไง ยังไม่แจกหนูต้องให้เอาไปซ่อนก่อน อ่าตามพี่
อืม
อ่าคนสวยเอาปืนไปเลยครับโอ้โห อ่าพี่แจ๊คซ่อนด้านหลังเอาซ่อนด้านหลังก่อนอ่า อ่าข้างไหนดีคะ ว้าว
เออ
ได้เป็นรางวัลปลอบใจค่ะขนมไปเลยแจกพี่เลยขอบคุณค่ะ อ่าว่าไงพี่ถ้าพี่เลือกถูกได้รูบิกนะคะแต่ถ้าพี่เลือกผิดเราจะให้เป็นขนมเป็นรางวัลปลอบใจนะคะ
เก่งมาก
อ่า อ่าข้างไหนคะ ใจเย็นๆใจเย็นๆเอาข้างไหนคะ
ใจเย็นๆใจเย็น
อ่าหนึ่งหนึ่งอ่าเปิดว้าวไม่เป็นไรรับรางวัลปลอบใจไปก่อนโอเค อ่าอ่าพี่เอาข้างไหนดีคะ อ่าซ่อนก่อนซ่อนก่อนอันนั้นไหนคะอ่ะเปิดว้าวรีบเฉลยใหญ่เลยว่าไงคะ ซ่อนก่อนซ่อนก่อน ข้างไหนคะ เอาข้างไหนดีลูก เออคิดนานคิดนานอย่าคิดนาน เลือกเลยอันนับหนึ่งนับหนึ่งนับสองนับสองนับสาม อ่าทางนี้โอเคขนมไปเลย เออเอาค่ะพี่คะเร็วๆพี่โมรู้นะจะต้องแอบดูในเร็วๆอ่าเร็วๆซ่อน เอาถุงมือออกก่อนไหมเอาถุงมือออกก่อนไหมโอเค
เอาถุงมือออกก่อน
มันไม่
เอาไปซ่อนใหม่
อ่ะซ่อนใหม่ซ่อนใหม่ซ่อนใหม่
ไปซ่อนข้างหลังใหม่
อ้าว one two three อ่ะ ด้านไหนคะ อ่ะเปิด ไม่เป็นไรรับขนมไปเลยค่ะ อ่ะซ่อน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 พี่กันซ่อนไหมอ้าว เร็วๆ one two three one two three ด้านไหนดีคะด้านนี้มีไหมคะว้าวรับไปเลยกระเป๋ายูนิคอร์นครับอ้าวเอาคุณผู้ชายเอาเรามีรถนะคะทายถูกอ่ะ อ่าด้านไหน ว้าวไปเลย เอาซ่อนก่อนซ่อนก่อนอย่าไปใบ้บอกเขาสินะฟ้า แล้วแต่ดวงสิอ่ะด้านไหนครับเอาเปิดว้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไรรับขนมเลยอ่าตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กว่าไงอ่ะ อ่ะตัวเล็กเอาเป็นแมคโครดีกว่าถ้าต้องตอบถูกก่อนอ่ะให้ทายเอามือด้านไหนครับ นี่นี่ครับ ว้าวได้จริงๆด้วยขอบคุณครับมาเลยค่ะสาวสวย อ่ะต่อไปเรียงไปนี้นะคะถ้าใครตอบถูกจะได้มีไข่เซอร์ไพรส์ของเรานะคะตรงนี้เลยอ้าวทายเลยค่ะคนสวย ทายเลยจ้ะเอาด้านไหนดี ไม่เป็นไรรับรางวัลปลอบใจด้านนี้เลยจ้าใครจะได้ไข่เซอร์ไพรส์แก่นนี้นะไข่แก่นนี้นะไข่แก่นนี้นะ มาเลยจ้ะใช่พี่แจ็ค อ่ะด้านไหนดีด้านไหนดีอ่ะเอาข้างไหนดีเอาข้างไหนดีข้างไหนข้างไหนลูกเอาข้างไหนคะ อ่ะ ลูกชี้ชี้เอาอันไหน ชี้ชี้ อ่ะชี้เลยลูกชี้เลยไม่ต้องอายไม่ต้องเขินอ่ะแบมือพี่เกียร์กัสว่าไงว้าวดีใจไหมคะ ใจกันหมดเลยโอ้โหได้ไปแล้วมีอีกไหมไข่อ่ะมีอ่ะ ว่าไงคะสาวสวยตื่นเต้นไหมคะโอ้ ว้าวไม่เป็นไรค่ะรับรางวัลด้านนู้นจ้า ไปครับหนุ่มรอ อยากได้ไหมครับ อาชื่ออะไรครับ มาครับ อยากได้ไหมครับ อยากได้อะไรอ่ะให้เลือกเลยอยากได้อะไรอ่ะเลือกเลย อ่ะรถแมคโครครับไม่เป็นไรเดี๋ยวรอก่อนว่าจะทายถูกไหมอ่ะ โอ้โห ได้จริงๆด้วยนะอยากได้อะไรชี้ก่อนนะ อยากได้ปืนครับโอเคเอาชี้ซ่อนดีๆซ่อนดีๆอ่าด้านไหนครับ
หันละ
โอ้
บอก
โห
กำมือออกไปด้วยลูก กำมือออกด้วย
อ่ะอยากได้อะไรครับชี้
กำมือออกไปด้วยกำทั้งสองข้างลูก
อยากได้ปืนอีกละ
กำสองข้างเลย
ปืนหมดแล้วนะเนี่ยอ่ะ อ่ะเอามือออกมาจะได้ปืนไหม จริงหรือเปล่า
<laughs>
นางฟ้าใจดีเกินไปแล้ว
ของดีหมดแน่ๆเลย
เอาซ่อนก่อนจ้าอะไรจะแจกไข่เซอร์ไพรส์อยู่แล้วนะคะอ่าน้ำฟ้าเอามาเอามือออกมาพร้อมกันกำหมัดแน่นๆอ่ะว่าไงคะด้านไหนดี
วันเกิดเลย
โอ้ทำไมเขาถูกกันหมดเลย น้องฟ้าก็ใจดี
พี่การพี่การกำมือด้วยสิลูกกำสองข้าง เออนั่น
เออมาทั้งสนาม
คนว่าเอาใจ เอาน้องฟ้า
อ้าวว่าไงจ๊ะ สุดหล่อไม่เป็นไรไม่ต้องเขิน
กำกำกำออกไปเลยกำออกไปเลยไม่ต้องไปบอกเขานะของรางวัลจะหมด
วันนี้นางฟ้าตั้งใจมาแจก
อ่ะอ่ะเลือก
ขายถูกหมดเลย ของรางวัลจะหมดแล้วนางฟ้า
ไม่ต้องอายลูกไม่ต้องอายอ่ะ
เดี๋ยวได้แจก
อ่ะไม่ต้องอาย
No.
อาชี้ ซ้ายหรือขวา
Okay.
เอาอะไรดีนี่นี่ชี้ชี้เอาไหน เอาซ้ายหรือขวา
แล้วแขนนางฟ้า มือนางฟ้าอ่ะ
ว่าไงคะ เดี๋ยวไม่ได้นะไม่ได้หนึ่งสองสาม
จับมาลูก
อ่ะพอแล้วค่ะ ครบแล้ว
พอแล้ว อ้าว ครบหกหรือยัง
คนหนึ่งคนหนึ่งออกมาเออหกคน
อ่าตอนนี้เราจะมีรางวัลใหญ่แจกอะไรดีคะ อ่าแจกตัวนี้เลยหกคนจับคู่กันค่ะ อ่าจับคู่กันเลยจับคู่กันจับคู่กัน อ่าอ่าจับคู่กันแล้วรู้จักเอ่อเป่ายิงฉุบไหม อ่ารู้จักเป่ายิงฉุบเนาะกติกาเราจะมีอยู่ว่าให้คู่กันนะคะเป่ายิงฉุบใครชนะ
หันมาทางนี้หันมาทางนี้
หันมาที่มามาคู่คู่แรกมาก่อน
อ้าวชนะ
ใครชนะ
นี่ค่ะ
อ่าใครชนะมาอยู่ตรงนี้ก่อนอ่าใครแพ้เอาขนมกลับไปก่อนใครแพ้อ่ะ
แม่เหรอ มาเลยค่ะ
อ่าอ่าใครแพ้เอาไปก่อนอ้าว
โอ้ย ยังยังยัง ไปยิงชุบ
อ่า อ่าแพ้รับขนมกลับไป อยู่
มาอยู่ตรงนี้ค่ะ มายืนตรงนี้
ตัวเองยังไม่ได้เป่ายังไม่แพ้มานี่ก่อนยังไม่แพ้มาก่อนอ้าว
ไปยิงชุบ
เป่าให้จบ หนึ่ง หนึ่งโอ้ยยังไม่ได้นับเลยเนี่ย โอเคแพ้รับขนมแพ้จริงๆด้วยไปเลยอ่าเหลือสามคนนะคะสำหรับผู้โชคดีนะคะตอนนี้ของรางวัลจะอยู่ที่น้องเวกัสนะคะเราจะเล่นเกมอะไรกันดีคะตอนนี้เอายังไงดี ฮะ ให้ทายให้ทายดีกว่าไหม
คู่ไม่เห็นเหรอ
ฮะอ่ะเอาเป็นว่ามาด้านนี้เลยมาเรียงกันสามคนเดี๋ยวขอสัมภาษณ์นิดหนึ่งชื่ออะไรครับ
อ่ะยืนยืนเรียงสามคนเลยค่ะ
อยู่ชั้นอะไรแล้วครับ อ่าสาวสวยชื่ออะไรคะ อ่าชั้นอะไรแล้วคะปสองอ่าชั้นอะไรคะปสองปสี่แล้วก็ปห้านะคะตอนนี้อ่ะใครอยากได้อันนี้ยกให้พี่ผู้หญิงเลยไหม ยกไหม
ไม่ครับ
ไม่ยกเนาะ อ่ะเอาเป็นว่า ยังไงดีเราจะเล่นเกมยังไงดี เป่ายิงฉุบต่อไหม อ่ะโอเคส่งตัวแทนก่อนสองคู่นี้เป่ายิงฉุบก่อนอ่ะ หนึ่งสองสามอ้าวแพ้รับรางวัลกลับไปก่อนเดี๋ยว อ่ะจะเสียสละไหม มีใครเสียสละไหม ไม่เสียสละเหรอเดี๋ยวผู้แพ้จะได้อะไรดี
โหโหน้อง
ผู้แพ้ผู้แพ้
กระเป๋า
อ่ะเอากระเป๋ากับเอาเลยนะ
ห้องกุญแจก็ได้
เอาค้อน ถ้าชนะได้ค้อน อ่ะ ถ้าใครชนะระหว่างตัวนี้กับค้อนให้เลือกนะ
อ่าให้เลือกเองเลย
แต่ผู้แพ้เดี๋ยวเรามีรางวัลปลอบใจเป็นกระเป๋านะคะเดี๋ยวขอนับก่อนสิพิธีกรยังไม่ได้นับเลยไปกันแล้วเนี่ยอ้าว นับหนึ่งสองสามอ่ะ ชนะจริงๆด้วยนะคะได้ค้อนไปเลยนะคะสำหรับหนุ่มของเราและรางวัลปลอบใจนะคะ ข้างหลังรถเลยนะคะ ว่าไงครับหนุ่มน้อยแมคโครก็ได้อมยิ้มก็ไม่เอาละอ่ะ อมยิ้มครับลูกครับอ่า รับ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ อ่าเด็กๆที่ได้รับแล้วไปอยู่ร่มๆก่อนก็ได้นะคะเดี๋ยวเราก็จะคิดเกมกันมาเล่นเกมง่ายๆกติกาง่ายๆไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะคะวันนี้เรามาแจกกันเยอะมากๆเลยนะคะใครอายก็อดเลยนะวันนี้นะคะให้สำหรับเด็กๆที่มีความกล้าแสดงออกเท่านั้นนะคะ
อยากจะให้ทุกคนนะคะกล้าแสดงออกน้อยหนุ่มน้อยชื่ออะไรครับผม โอ้โหอย่าเพิ่งกินลูกใจเย็นๆลูกอ่ะ โอ้ยไม่เป็นไรลูก ชื่ออะไรครับ ทำไมน่ารักจังเลยคะอ่ารับไปเลยค่ะ โอเคครับพี่พี่จะมาคว้ารางวัลใช่ไหมพี่ต้องกลับบ้านไปกระสอบด้วยนะเนี่ยมาใส่รางวัลนะ โอ้พี่มาล่ารางวัลนะคะตอนนี้ อ้าว
โอ้มีผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนของรางวัลเราอีกนะคะวันนี้ใครที่อยากจะสนับสนุนรางวัลน้องๆก็เรียนเชิญได้เลยนะคะเรา
วันนี้นะคะคุณแม่ขวัญข้าวและน้องเวกัสนะคะต้องขอขอบคุณทีมงานสานฝันปันน้ำใจทุกๆท่านค่ะและคณะครูโรงเรียนแม่แพน้อยอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะที่ดูแลเราเป็นอย่างดีนะคะน้องเวกัสมีความสุขและก็ happy มากๆเลยค่ะที่ขาดไม่ได้ต้องขอขอบคุณพ่อเก่งนะคะพ่อของน้องเวกัสที่ตัดต่อคลิปนี้ให้เราค่ะแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
สามปีแล้วกาตั้งเองแหละ เออให้หนูนะ